สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมวินธนาคมครับผม
อ่าในเรื่องรับบทเป็นใคร
อ๋อ ก็ในเรื่อง Future the Series นะครับรับบทรับบทเป็นคำผ่านครับผมนี่อยู่ข้างหลังนี่เลย
อ่า อ่าเรียกได้ว่าตัวละครของเราพัฒนาจาก คราวที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ โตขึ้นนิดนึงแล้วกันฮะเพราะว่าแบบว่าการขึ้นมหาลัยแล้วแบบจากปีหนึ่งเป็นปีสองมันก็อาจจะเจอสังคมที่แบบว่าแปลกใหม่และเริ่มได้เรียนรู้มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะก็เลยตัวละครอาจจะมีความที่โตขึ้นเล็กน้อย
อืม
แต่ก็ยังมี นิสัยเดิมๆอยู่คือมึนๆงงๆอะไรเงี้ยฮะ
อ่าแล้วในเรื่องนี้คุณจะมาสร้างคอนฟ lict อะไรให้คู่หมออนากับ
อ๋
เพื่อนคุณหรือเปล่า
อ ก็ อันนี้อยากบอกให้ติดตามชมแต่ว่าก็ จะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันก็คือเหมือนมันเป็นอารมณ์เหมือนเป็นเรามีเพื่อนสนิทคนนึงเนาะแล้วก็ เพื่อนคนนั้นมันไปมีแฟนก่อนเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบโอ้
อืม
เราจะอยู่ยังไงเหงา
เหงาเหรอ
อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจเพื่อนอารมณ์ประมาณนี้
อืม
ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเหงาอย่างนี้เราต้องมีคู่เราหรือเปล่า
โอ้ย อาจจะชอบอยู่แบบเหงาๆก็ได้
เออชอบอยู่แบบเหงาเหงา
ตัดบท
โอ้
หลอกเหรอ
ยชอบอยู่คนเดียว แบบนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวเท่าไหร่
เอออะแต่เมื่อกี้ตอนที่เขาเล่นเกมข้างบนเขาบอกว่าคุณนี่ก็คือตัวป่วนเลยนะ
โอ้ย ฟังใครมานะ
ก็อะไรหลายๆคนก็บอกรู้สึกยังไง
เออก็
แบบว่าตีคู่มากับบิ๊กบูมเลย
โอ้ยเกินไป สู้เขาไม่ได้หรอกบิ๊กบูมแต่ก็ ก็เหมือนแบบพยายามทำให้กองมันแบบสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยก็มีไปเล่นคนนู้นคนนี้บ้าง
อ่า
แต่ถ้าบิ๊กบูมอยู่ก็เราก็จะนิ่งๆของเราไงเรารู้อยู่แล้วว่าเขา
อ่า อ่าแล้วเรื่องที่เขาบอกว่าเราเป็นคนจำบทอะไรไม่ค่อยได้เลย
ป่วน อ๋ออันนี้ไม่ต้องเขาบอกฮะผมผมบอกเองเลยก็ได้ เพราะว่า <laughs> มันก็ไม่เชิงจำบทไม่ได้นะฮะ มันก็แบบว่ามีหลุดหลุดบ้าง คือมันจะเป็นแค่ประโยคเดียวเลยในนั้นอะไรเงี้ยฮะมันจะออกแนวเหมือนแบบ มีแค่ประโยคนี้ที่เราพูดเรียงเหมือนเราเรียงคำในประโยคไม่ได้อะไรอย่างนี้ พอเราเรียงคำในประโยคนั้นไม่ได้ มันก็จะติดอยู่ประโยคนั้นประโยคเดียวอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่านบทครับอ่านบท
อ่า
example ประโยคนั้นได้ไหม
เออ
เอ้ยเพราะมันมันแบบมันพอคนพูดแล้วมันรู้เลยอ่ะ
มัน โอ้มันมันถ่ายไปนานแล้วจำไม่ค่อยได้
เออ
เออ
อ่ะแล้วเรื่องความซุ่มซ่ามล่ะที่สุดแห่งความซุ่มซ่าม
อ๋อต้องโชว์แผลไหมเนี่ยเต็มตัวเลย
โอ้ย
ซุ่มซ่ามก็ซุ่มซ่ามฮะรวมกับตอนนี้เลี้ยงแมวด้วยเลี้ยงซันจิ ครับผมน้องซันจิก็เลยแบบว่ามีรอยขูดขีดเต็มตัว
อืม
เยอะแยะไปหมด นี่ตอน
นี่เป็นสาเหตุที่ต้องใส่แขนยาวหรือเปล่า
เอ๊ะ ทีหลังก็จะใส่แขนยาวแล้วเนี่ยฮะแบบมีรอยเต็มเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่คราวที่แล้วคุณก็เพิ่งนิ้วหักไปนะ
เออ
เออจากการยกของ
ยกของไม่ตกบันไดสิต้องพูดว่าตกบันได
เจอยกของแล้วตกบันได่
ใช เราจะมายกของนิ้วหักมันฟังดูโง่
ก็ของมันหนักไง
ฟังดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะฮะ
ยกของตัวนี้มาก ของมันหนัก
อ๋อใช่ของมันหนักแบกขึ้นด้วย
อืม
ทำไมต้องอ้อนด้วยเนี่ยครับผม
เออแล้วยังไงเวลาเพื่อนๆยกอะไรให้เป็นที่สุดที่สุดในหลายๆเรื่องรู้สึกยังไง
อ๋อก็ รู้สึกว่า เราก็ ดู
ดูเป็นที่สุดจริงๆดูเป็นที่สุดจริง
<laughs> ดู ดู ดูไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่ <laughs> ทำไมคนอื่นเขาไม่เป็นแบบเราวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าแฟนๆก็ชอบในความน่ารักของคุณตรงนี้นะ
อ๋อ จริงป่ะ
ก็แบบว่าเห็นว่าคนอื่นๆใช่ไหมอะแต่ถามหน่อยเอาอยู่ในกองอย่างเงี้ยขอขอ
<laughs>
moment ของคู่บูมกับบิ๊กบูมหน่อยส
โอ้ยิคู่นั้นเขามีกระหนุ่งกระหนิงกันตลอดนะครับก็เหมือนแบบว่า ด้วยความที่แบบว่าซีนซีนเขาจะคู่กันตลอดนะเวลาพักเขาก็จะมาพักคู่ๆกันอะไรเงี้ยฮะก็จะไม่ชอบแบบเดินฉีกแบบไปเล่นกับคนอื่นบ้างก็จะชอบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะมันจะเป็นแนวนั้นยกเว้นบิ๊กบูมที่แบบว่าบางทีจะ
อืม
alert จัด ก็เลยแบบจะวิ่งเยอะหน่อย
อืม
เอ่อแต่ว่า
วิ่งได้
ไม่ไม่เชิงวิ่งแบบว่าไปหาคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างนี้แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือส่วนใหญ่เขาจะอยู่ด้วยกันบ่อยครับผมแล้วก็
อืม
ถ้าดู ในโรงเมื่อกี้นะก็ตามที่เขาพูดกันมาเลย
อืม
จุ๊บจ๊ะจุ๊บจ๊ะจุ๊บจ๊ะ
อะไรอย่างงี้อิจฉาเขาไหมชีวิตจริงเราอิจฉาไหม
อุ้ย เราก็ปล่อยให้เขารักกันไป
ฝ่ายเขารักกันมาโอเอ็นดู
ก็ได้ แบบว่า
นี่จะประกาศประกาศหาคู่เลยเปล่า
มีคน มีคนรักกันก็ดีแล้วครับประกาศหาคู่เหรอ
จะประกาศไหม
เออ <laughs> ต้องพูดยังไงอะ
ไปเรื่อยเป็นเรื่องของอนาคต
อ่าปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าฮะเรื่องพวกนี้ก็รอรอรอดูกันไป อาจจะเจออาจจะไม่เจอก็ได้รอดูดีกว่า
อืม อ่างั้นถามหน่อยคุณคิดว่าคู่ไหนในลูกี้น่าหมั่นไส้สุด บูมบิ๊กบูมบีเวอร์ทีเล็ก
อืมถ้าตอนนี้ผมต้องให้บูมบิ๊กบูมเนี่ยแหละฮะหน้าหมันไส้เขาแบบ ชอบ ชอบแบบว่ายังไงอะหยอดใส่กันแล้วแบบหยอดต่อหน้าคนอื่นด้วยนะชอบแบบเปิดเผยอะเป็นคนเปิดเผยกล้องมาปุ๊บอะเหมือนทำโชว์กล้องอะไรอย่างเงี้ย ทำเอาทำเหมือนเอาคอนเทนต์หลังกล้องก็ยังยังหยอดกันบ้างอะไรอย่างงี้
อ่าก็เรียกได้ว่าที่หนึ่งเลยตอนนี้
ที่หนึ่งที่หนึ่งหมั่นไส้
อ่าอ่าอ่างั้นสุดท้ายแล้วให้วินฝากหน่อยสิฝากแฟนๆให้ติดตามและเป็นกำลังใจให้คำถามหน่อย
ก็ สำหรับแฟนๆนะฮะวินก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าคอยติดตามคอย support ให้กำลังใจวินมานะฮะก็ ช่วงนี้อาจจะหายหายไปบ้างด้วยเหตุผลหลายๆอย่างก็ ขอโทษด้วยที่แบบว่าหายไปนะฮะก็ จะกำลังดีขึ้นฮะเดี๋ยวกำลังจะกลับมาครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะฮะขอบคุณมากเลยครับ
อืมอ่ะฝากแฟนๆให้ตามซีรีส์ด้วยหน่อยสิ
อ่าแล้วก็อย่าลืมนะฮะซีรีส์ ที่วินแสดงนะฮะก็ Future the Series นะครับผมวิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับ
On air วันแรก
เอาใหม่เอาใหม่อ่าอ่าก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ก็วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมนะครับ Future the Series ครับผม
on air วันแรก
on air วันแรกวันที่ สิบสอง เดือนนี้ครับผม ก็ที่ช่อง M C O T เอช ดี นะครับ ตอนห้าทุ่มอ่า หลังจากนั้นก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะฮะ ที่ช่อง Rookie Thailand ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ที่วินรับบทแสดงด้วยครับ ก็ฝากฝากด้วย
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ